ค่ะสวัสดีค่ะ โอเคแค่นี้ก่อนนะ หัวกวนตีนค่ะสวัสดีค่ะต่อไปนะคะหลังจากกลับมางานแต่งงานนะคะก็ เราจะมาทำยำวุ้นเส้นนะคะเพราะพี่กบเป็นคนพูดมาบนรถตลอดเลยนะคะทำให้คุณน้องหิวเลยนะคะก็เหลือวุ้นเส้นอยู่2ห่อนะคะก่อนไปเมืองไทยนะ ก็จะเอามาทำให้หมดเลยนะจ๊ะ มันก็จะมีกุ้งมีแค่นี้ค่ะ มีพริกขี้หนูตำไปเรียบร้อยแล้วน้ำอยู่ตรงนู้นต้นหอมผักชีกระเทียมดอง อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูกระเทียมแล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะยำในถ้วยนะคะวันนี้ครัวคุณภีมนะคะ วันนี้ใส่กางเกงนะคะตะกี้ช่างเข้ามาติด ทำธุระในบ้านนิดหน่อยมาทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรวจสายฟงสายไฟกรุบกริบกะปิน้ำปลาก็เลยตอนแรกใส่เดรสสามีบอกว่าเธอไปใส่กางเกงเดี๋ยวนี้นะเธอต้องใส่กางเกงเพราะมันเห็น หวอค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเส้นเอาไปลวกเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปนะคะเราก็น้ำก็เดือดแล้วนะจ๊ะวุ้นเส้นก็ใส่กิ้งนะคะนี่ก็รอดูข่าวตอนเช้าอยู่นะคะตอนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะพี่พิมก็จะใส่กุ้งนางนะคะลงไป ถ้าเราไม่ใช่กุ้งนางเราจะไม่กินนะคะเพราะนางเป็นนางก้อยแก้วกันนะคะเข้าใจไหมคะตรงนี้ ก้อยแก้วก้อยต้อยตีวิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพี่จบจากต้อยตีวิทนะคะ เพื่อนพี่จบจากตีวิทแต่พี่จบจากต้อยตีวิทนะคะ รู้จักไหม ต้อยตีวิท ค่ะต่อไปนะคะก็ วุ้นเส้นลวกน้ำออกเสร็จนะคะเยอะมากค่ะกินคนเดียว ฉ่ำมงหยาลักษมีแน่ๆเลยค่ะแล้วก็น้ำยำนะคะใส่ลงไปไม่เจิ่งไม่ใช่ KAREN PEEM นะคะ มะนาวแยกออกวางไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะเชื้อโรคมันไม่กินนะคะ อุ้ยน้ำเจิ่งนี่กับต้มวุ้นเส้นเนี่ย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง น้ำปลาใส่ วันนี้ยำวุ้นเส้นแบบน้ำเจิ่งนะคะ ลืมไป ไม่ซีเรียส เดี๋ยวมันก็แห้งค่ะไปคิดอะไรมันมากค่ะวุ้นเส้นดูดน้ำจะตายนะจ๊ะ ซีดรอไหม ดูสิ เจ้าช่วยคุณเห็นไหมแป๊บเดียวค่ะ ไปนะจ๊ะเราก็บีบมะนาวนะเจ้าบีบมาซะเยอะหั่นมาซะเยอะเลย ต่อไปค่ะก็ชิมค่ะ ช้อนอยู่ตรงนี้ใช้ช้อนนี้ชิม แซ่บหลาย นี่ค่ะเอาน้ำมันออกนิดนึงนะคะนี่ยำวุ้นเส้นค่ะ ซูมให้เห็นความใส ค่ะต่อไปนะคะเก็บผมนะคะ แล้วก็กินยำวอซอนะคะ
แอร์นะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของลูกเรือทั้ง
ม้วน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 
ทีมเจ้าหน้าที่ค้นหากว่า 250 คนนะคะก็กระจายกำลังทั้งทางอากาศและเดินเท้านะคะเพื่อที่จะพยายามเข้าไปยังบริเวณที่คาดว่าจะเป็น
บ้านะตะกี้ไม่ได้ดูดนะ
ขนาดเล็กของสายการบิน
สามีมองหน้า
ในป่าลึกบนภูเขาที่อยู่สูง
กินคนเดียวค่ะ
ออกไปค่ะซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางราว 12 กิโลเมตรนะคะซึ่งตอนนี้
อร่อย ไม่เผ็ดมากอู้ ค่ะต่อไปนะคะมาอีกรอบนึงค่ะตะกี้มันตัด
เหตุผิดปกติใดๆที่เกิดขึ้นค่ะประชาชนนับร้อยคนซึ่งเป็นเพื่อนและครอบครัวของผู้ที่อยู่บนเครื่องต่างมารอฟังข่าวที่สนามบินค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลที่แน่ชัดได้เกี่ยวกับสถานะของเหยื่อทั้งหมดจนกว่าจะสามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ค่ะ
ไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะวุ้นเส้นนะคะจะทำให้เราผอมแล้วก็สลิมนะคะ
ที่สุดสำหรับกรณีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตค่ะ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกาจะพาไปดูรถสั่งประกอบนะคะที่เขาบอกว่ามีตั้งแต่ห้องอาบน้ำไปจนถึงเก้าอี้นวดนะคะรวมไปถึงเนี่ยกันกระสุนอีกด้วยนะคะก็เป็นที่สนใจเป็นอย่างมากของผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแล้วก็ดาราฮอลลีวูดค่ะ รถเหล่านี้นะคะก็เป็นผลงานของบริษัทที่เชี่ยวชาญในการเปลี่ยนรถตู้หรือว่ารถ SUV ธรรมดาให้กลายเป็นรถ
In Springfield the news
เพื่อที่ศูนย์สื่อ
I think
และก็โรงยิมสำหรับผู้
เพราะว่า Springfield เขาทำรถ
เดินทางไปมานะคะ
รถอันนี้ไง
ภายนอกเนี่ยค่ะก็เหมือนกับ
That Executive Coach Works.
อ๋อ that one อ๋อ different one
ด้วยหนังตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเลยค่ะพร้อมระบบสื่อที่ถือว่าทันสมัยมากเพื่อความบันเทิงแล้วก็การทำงานแถมยังมีเก้าอี้นวดด้วยค่ะรวมไปถึงกระจกกันกระสุนและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต่างๆค่ะฮาเวิร์ดเบเกอร์เจ้าของและ CEO ของบริษัทเบเกอร์ออโตโมทีฟดีไซน์นะคะหนึ่งบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะกล่าวว่าตอนนี้มีลูกค้าสั่งจองและต้องรอนานถึง6 เดือนซึ่งลูกค้าก็มาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะรวมถึงจอห์นนี่เดปป์นักแสดงเบน แอฟเฟล็กนักแสดงบรูซสปริงสตีนนักร้องนักแต่งเพลงนะคะรวมถึงสนูปด็อกและดรเดรด้วยนะคะซึ่งเป็นสองแรปเปอร์ชื่อดังอเมริกันและไมเคิลแจ็คสันราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับด้วยค่ะสำหรับราคาของรถสั่งต่อนะคะก็มีตั้งแต่คันละ 160,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ5,700,000 บาทไปจนถึงเกือบ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ
กว่าจะเข้าไปถึงเมืองไทยกี่สิบล้านล่ะ
แสนบาทค่ะสำหรับรถที่เพิ่งกรอบทั้งคันที่ได้ซื้อรถแล้วก็ต้องซื้อบ้านแล้ว
ต้องซื้อบ้าน
ใช่ค่ะแล้วราคาก็เป็น
นี่ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
Love you.